สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อร้านใบตองหมูทอดสยามนะคะ คืออร่อยมาก แล้วแบบ มีแพ็กเกจจิ้งดีมากนะคะ เอามาให้มี เขาเรียกว่าอะไรทิชชู่นะคะ มีเอ่อไม้แขวฟัน แล้วก็มีช้อนส้อมอะไรให้เรียบร้อย เนื่องจากวันนี้นะคะ คุณแม่เดินมาทั้งวันนะคะ ก็มาประทับใจร้านหมูทอดร้านนี้ค่ะ คือเตะตาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะเข้าและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลักษณะภายนอกคือดูสะอาดมาก พอเข้ามาก็ยิ่งประทับใจเข้าไปใหญ่ เพราะว่าวัตถุดิบนะคะ หมูที่เขาใช้เนี่ยเรากินเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเป็นหมูที่แบบเออเขาทำดีนะคะ แล้วก็พวกแพ็กเกจจิ้งเขานะเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เวลาน้ำจงน้ำจิ้มขวดอะไรเนี่ยคือเขาทำดีมากจนที่คิดว่าเออแม่ควรที่จะอัดคลิปแล้วก็เผยแพร่ให้น้องๆรู้กันนะคะ ว่าเออมันมีร้านแบบนี้อยู่ด้วยนะคะคุณจริงๆแล้วของร้านก็ไม่รู้นะว่าแม่จะถ่ายนะคะ แล้วมีความรู้สึกเออฉันควรจะต้องเผยแพร่จริงๆเดี๋ยวเรามาดูแม่ค้ากันเลยดีกว่าและที่สำคัญนะเขาน่ารักมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านใบตองหมูสยามแล้ว ตอนนี้ก็คือร้านนี้อยู่ตำแหน่งไหนที่จตุจักรคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่โครงการ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ที่ล็อก สิบแปด สิบเก้า
โครงการ ยี่สิบเจ็ดล็อกที่สิบแปด
ค่ะ
สิบเก้า
แปด สิบเก้า ถ้าหาง่ายๆก็คือจะเป็นซอย หกสิบห้า นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ร้านนี้ก็คือของคุณใบตองเองเลยใช่ไหม
เป็นของตองเองใช่ค่ะ
ก็คือคิดสูตรเองอะไรเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่คิดสูตรเองค่ะทุกอย่าง
คือแบบเมื่อกี้ได้มาลองทานที่นี่นะคือชอบมากเลยหมูมันกรอบมากแล้วก็โอเคมากเลย
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่ขายปกติขายยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆร้านจะเปิดวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือสามารถมาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อ๋อ ถึงสี่โมงเย็นเลยแล้วขายหมูนี่คือขายอะไร
ใช่ หมูก็จะมีหลายประเภทก็จะมีเป็นเนื้อล้วนแล้วก็ติดมันนะคะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ใช่แต่ว่า
สองอย่าง ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันแต่ว่าก็สามารถคละกันได้ว่าจะเอาเอ่อเนื้อล้วนหนึ่งขีดหรือว่าอะไรผสมกันก็ได้
อ๋อ ก็คือตกตกขีดละเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
ขีดละสี่สิบบาท
ใช่
ถูกมากแล้วคุ้มค่ามาก วันนี้เดินทั้งวันนะคะ มาจบที่ร้านนี้คืออร่อยมาก
จะบอกว่าถูกและดีก็มีในสวนจตุจักรนะ
ใช่มีในนู้น ใช่ค่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจของคุณใบตองได้นะคะ
ค่ะ
ชื่อใบตองหมูสยามนะคะ
หมูทอดสยามอ่า
เออหมูทอดสยามขอโทษด้วยใบตองหมูทอดสยามนะคะก็สามารถไปกดไลค์นะคะ
ใบตองบางกอก ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะมาลองชิมก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ ที่จตุจักรนะคะ มีเบอร์โทรติดต่อฝากไว้ไหม
มีค่ะก็ตอนนี้ก็จะสามารถโทรสั่งหมูได้นะคะซึ่งเราก็จะ Delivery ในทั่วกรุงเทพ นะคะแต่ว่าก็คือคิดค่าส่งตามระยะทาง
อ๋อ โอเคเบอร์โทรนี่มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ค่ะ เบอร์โทรจะมีสองเบอร์นะคะจะเป็นศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สามกับศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า สอง เก้า สองนะคะ
โอเคค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณใบตองมากเลยนะคะ
ค่ะ ได้ยินดีค่ะขอบคุณด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณเพจเอ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ ช่องเล่นกับลูก
ใช่ช่องเล่นกับลูกด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามกัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะไปลองรับประทานกันบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ใบตองหมูทอดสยามนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งเอาไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วก็ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เวลาไปรับประทานแล้วเมาท์มอยกันบ้างนะว่าอร่อยมากมายแค่ไหนสำหรับวันนี้คุณแม่ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ